เดี๋ยวครับนี่ครับจัดส่งรอบรอบบ่ายนะครับ ไม่ใช่รอบเช้าขอบคุณมากครับก็ลูกค้าสั่งซื้อนะโอนมาก็ส่งให้เลยครับเป็น บี อี รุ่น Hicapa ห้าจุดหนึ่งนะครับรุ่นนี้สวยงามมากนะฮะตามท้องเรื่องฮะสุดยอดนะฮะรุ่นนี้ยอดนิยมนะฮะ นะครับนี่ก็ศูนย์ปรับได้ด้วยฮะมี ทั้งซ้ายขวาต่ำสูงนะฮะ โอเคนะครับสวยงามเดี๋ยวอันนี้ก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะของบีก็ส่วนใหญ่ก็มีคู่โอคู่มือดีหนาด้วยเป็นรุ่นใหม่ นะฮะสอนประกอบซ่อมนะครับก็ลองดูนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคอันนี้เราก็พร้อมเล่นนะครับก็มีแก๊สให้หนึ่งกระป๋องเนาะเป้าลูกบีให้นะเป้าสิบแผ่นนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบยิงนะครับ ครับอ่าไปเลยเนาะ ผมไม่รอช้าปุ๊บ อ่ามาทางนี้ได้เลยนะครับผม อ่าตรงนี้วันนี้ไม่โต๊ะไม่ว่างนะ เราก็กดออกมาหน่อยก็ได้นะครับอ่าเจ๊เดือดร้อนแล้วครับ กดมาเติมแก๊สนะฮะ นะครับเติมแก๊สเลยฮะมันโอเคนะ ก็เดี๋ยวทดสอบยิงไปเลยครับ ของบีวีนี่ก็งานดีนะครับผม เป็นของงานไต้หวันนะครับ ก็ล็อกไปเลยนะ ล็อกไปเลยก็ แก๊สใส่ยิงสักหน่อยแล้วผมปล่อยแก๊สทิ้งเนาะ ต่อไปก็ เป็นจุดเล่นได้แต่ถ้าไปเล่นแล้วเกิดแก๊สมันฟู่มันกรณีที่ว่า เรามือใหม่เลยนะครับก็ต้องดูว่าเรากดตรงหรือเปล่าหรือว่าอะไรฮะต้องเปิดฝามาเนาะ หรือว่า ยางโอลิงตรงเนี้ยมันหลุดออกไปหรือเปล่าเราดึงแรงต้องดึงเบาๆนะครับแล้วก็มีหลายสาเหตุนะครับจริงมันก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับที่ลูกค้าเจอของใหม่ก็เกิดปัญหาแบบนิดหน่อยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคือเราทดสอบให้ก่อนส่งทุกครั้งเนาะทุกกระบอกเนาะ ถ้ามันมันฟู่มันไม่ดีผมก็ไม่ส่งให้นะฮะก็อันนี้มันปกติถ้าไม่ดังด้วยนะฮะแล้วก็ลองยิงนะครับแล้วก็ลองดูครับมันพวกนี้มันแก๊สระบบแก๊สไม่มีอะไรมีเกี่ยวกับยางโอลิงนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ล็อกได้คือต้องขึ้นนกถึงล็อกนะฮะสองข้างให้กับปลาข้างเดียวจะหักหักได้อันนี้ยิงไม่ได้นะครับผมนี่ไม่กดหลังออกก็ยิงไม่ได้มันเป็นระบบ Hicapa เนาะเหมือนกับหนึ่งเก้าหนึ่งก็ลองดูนะครับผมไม่ยากครับสมมติเป็นยางโอลิงครับส่วนใหญ่ที่มันมีซึมเนี่ยมันเป็นอาการปกติฮะ เล่นซึมแก๊สนะครับผมตรงนี้ก็ได้ครับถ้าโอ้ฝนตก โอเคเจ๊เดือดร้อนนะครับตัวนี้อยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหค้างสไลด์ครับสุดยอดฮะนี่เห็นไหมแดงฮะนี่คือปกติแล้วเล่นได้เลยนะครับผมก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเราจัดส่งให้ทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวส่งให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่ก็ทดสอบให้เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ